ครับผมครับผม
ครับผม
โอ้ มาแล้วมาแล้วครับผมมาผม มาแล้วแม่นบ่มาแล้วแม่นบ่
มาแล้วครับมาแล้ว
อ้าวพี่น้องเอ้ยด่วนด่วนเด้ด่วนด่วนเลยเข้ามาเข้ามาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง พี่ไก่มาแล้วครับผมเนาะ อ่านัดเที่ยงแต่ว่าอดบ่ไหวพี่น้อง อดบ่ไหว ป้าวตะเสาเลยมื้อนี้ เออ ฟ้าวปล่อยให้ เอฟ ซี ตัว
ไปเฝ้าไปเฝ้าไปเฝ้าซื้อไว้
เออ ฝันดีบ่ฝันดีบ่เสียว่าไปหากวดลอตเตอรี่มาแล้ว
ฝันดีอยู่ฝันดี
โอ้
มัน มันกินลาบกินเนื้อไปเองสันนะ
โอ้โธ่ กินลาบเตี้ย
อืม
โอ้โธ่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  เอาอันนี้เป็นแนวทางจากพี่ไก่พี่น้องเลขจากข้างในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เลขมาจากข้างในเพิ่นว่า แล้วก็ ข้าเจ้าให้มาแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
ได้ยินบ่ครับ
ใช่ครับ ครับผมหนึ่งร้อยบาท โอนนะ
โอ้เพิ่นพองยากงานพร้อมพี่น้อง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปได้ไปได้
<laughs> อ่า เลขมาจากข้างในแม่นบ่ครับผม
ครับ ครับผมแมนครับ
โอ้เพิ่น เพิ่นมาให้อันพี่น้องเพิ่นติเพิ่นโทรมาบอกพี่น้องเพิ่นติ
แมนครับ
โอ้
ครับผม
อ่า อ่าพี่น้องเพิ่นว่าขอแก้มือเด้อพี่น้องเด้องวดนี้สำหรับเลขหลุดกองสลาก เนาะขอแก้มือเพราะว่าอ่างวดที่ผ่านมากะ
ครับผม
ล่างนี่เขาตะเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเจ็ดเนาะแต่ว่าส่วนตัวของพี่ไก่เพิ่นก็ได้หลายใบอยู่เพิ่นอ่า อ่า
หก ไปได้หกโทศูนย์
หกอ่าอ่าหกเก้าศูนย์เนาะเพิ่นก็ไปหารูดเอาคือกันนี่แหละพี่น้อง แต่ว่างวดนี้อ่าชุดนี้วันนี้ ปล่อยล่างไปก่อนเพิ่นว่า อ่า ล่าง ไปหาซื้อไว้แล้วแม่นบ่ลอตเตอรี่ครับ
ครับ
แล้วก็
เบาๆไปประมาณสามสิบนี่แหละ
ฮะ
ไปประมาณสามสิบใบนี่แหละ
สามสิบกว่าใบเลย
ครับ
ป๊าดโธ่ แล้วก็มื้อคืนนี่มาฝันว่าโดนบ่มื้อคืนนี่มาฝันแล้ว
เมื่อคืนฝันว่าได้กินเนื้อ
โอ้โธ่
ได้เนื้อ
ได้เนื้อเลย
อันนี้
ป๊าดโธ่พี่น้อง
เก้าเก้าสิบบาท
อืม
ได้ได้ซองเลย
เอาพี่น้องเนาะรอติดตามครับผมเนาะ
ครับผม
เอา
เอาเอาตัว
พี่ไก่ครับผม
เอาตัวมันเลย
อืม อืม อ่าพี่ไก่กองสลากพี่น้อง
รู้สึกรู้สึกมักอยู่มั่นใจอยู่ว่า
อ่า เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปได้มายี่สิบสามสิบใบย่างบ่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นจะมาให้มื้อนี้ก็คือล่างอย่างเดียวครับ
ล่างอย่างเดียวครับ
ล่างอย่างเดียวแล้วก็ อ่า เพิ่นไปจองแล้วเพิ่นว่าย่านดังคันปล่อยคลิปมาดังแท้ๆเพิ่นว่า หาบ่ได้แท้ๆอ่า
เอาตัวมันเลยเนาะ
อ่ะ
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยพี่น้องเอ้ย
ครับผม
เอาเพิ่น
เพิ่น
ว่ามาจากไหนนะครับ
เพิ่นให้มา ศูนย์หกกับแปดสาม
ศูนย์หกกับแปดสาม
แปดสาม
เอาศูนย์หกแล้วก็แปดสาม
ครับผม
สองคู่
สองคู่
เลขมาจากข้างในโดยตรงเลยแม่นบ่ครับชุดนี้
แมนครับแมนแมน
โอ้ เอาศูนย์หกพี่น้องมีสองชุดเด้อ
ครับผม
อ่า ศูนย์หก อ่าแปดสาม
ครับผม ส่วนส่วนเลขฟันเสียวนำบ่
เลขฝันของของพี่บอกด้วยว่าของไผ
ของไอ้ของแม่เพิ่นผู้ไอ้นั่นล่ะผู้เพิ่นไอ้
โอ้ โอ้ของแม่เพิ่น
ผู้เพิ่น เออแม่เพิ่นเพิ่นให้มา
อ่ะ โอ้ที่แน่ๆก็คือลูกเพิ่นโทรมาหาแม่แม่นบ่นี่
แม่นครับแม่
โทรมาบอกแม่
ต้องมาบอกแม่
อ่าแม่ก็เลยมาแบ่งปัน
แม่แม่มาบอกเขา
โอ้โอ้แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ฝันดีอยู่
ครับ
อ่าแต่ว่าบ่รู้ว่าจะไปบนไปล่างเนาะเลขฝันของคุณแม่เนาะ
แม่นครับ
เอาเลขฝันต่างหากได้พี่น้องเด้อเอาเลขฝันลงจากหน่อย อ่า เอาเลขฝันของอ่าเพิ่นครับผมมีตัวไหนครับ
หกสาม
อ่ะ
หกสี่
หก สาม หกสี่
ครับเพิ่นว่าเสด็จตอนเช้าไหม
เพิ่นฝันดีอยู่บ่ครับ
ครับเพิ่นฝันว่าคนมาบอกผู้เฒ่ามาบอกเพิ่น
โอ้มีมีเสียงมีเสียงกระซิบปะเถาะ
เสียง เออเสียงกระซิบเพิ่นว่าผมมาบอกว่าให้ซื้อเอาเด้อล่ะเด้อเพิ่นว่า
เสื้อเลือดดา
หกสามหกสี่เออ หกสามหกสี่พะนะ
โอ้ มีเสียงผู้เฒ่ามากระซิบใส่หู
แม่นครับ
อ่าเลขฝันเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อล่ะ หกสามหกสี่
ครับ
อ่าก็บ่รู้ว่าจะเป็นบนเป็นล่างเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่นครับแม่น
อ่าเลขฝันเพิ่น
เฮาบ่รู้เฮาบ่รู้ว่าสิบนสิล่างแต่ว่าไอ้ศูนย์หกกับแปดสามเพิ่นบอกให้ล่างอย่างเดียว
ปาดตัว อ่า เลขตัวนี้กลับกลับไว้เลยว่าต้องล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อ้าวพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นบอกมาว่า ส่วนส่วนเลขฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า
แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งมาเนาะเฮาก็แบ่งต่อไปอีก
ครับผม
เออ
อ่าก็ก็ไม่แน่เผื่อจะมาตรงชุดบนก็ไม่แน่
ต่อไป ไม่แน่
อ่า
ไม่แน่ไม่นอน
ไม่แน่ครับผม
ไม่นอน
เออ แต่ว่าเลขที่จากอ่าทางอ่าวงในเพิ่นให้มากก็คือศูนย์หก
ศูนย์หกกับแปดสาม
อืม พี่ซื้อชุดนี้บอกที่ว่าฝันดี
แม่นครับ
ลอตเตอรี่ดิติ
ซื้อเลย ซื้อเลยมายัดใส่ไตหมอนแล้วก็นอน
โอ้ เสียงเหรอตัวนี้
เสียง
<laughs> เกิดว่าเสียงเลขตัวนี้
เมื่อคืนฝัน เมื่อคืนเมื่อคืนว่าให้ฝันได้ฝันได้กินลาบเนื้อ
โอ้ ปาดแห่งแห่งสิบ่นำต่ออีกบ่แห่งสิบ่หาต่ออีกบ่เหรอ
หาแล้ว
ฝันจังสิไหม
หันหาหาเพิ่ม
ต้องเอาเพิ่มดิเนาะแบบแบบนี้เนาะ
เอาเพิ่มเอาเพิ่มแล้วครับอยู่บ่ได้แล้ว
อืม
<laughs>
<laughs> ปาโทปาโท เอาพี่น้องชุดล่างนี้ให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอ่าเป็นจังได เอ่อจังรอติดตามชุดบนน้ำกันเนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่นพุ่นละ
อ่าเดี๋ยว
จักอีกจักพุ่นละไกลๆจักวันที่สิบ สิบเอ็ดพุ่นละ
อ่าอ่ามอมอก่อน
มอมอ
แต่ว่าตอนนี้คือชุดล่างนี้ให้มาแล้วรีบไปหาลอตเตอรี่ด่วน
ครับผม
ผู้เพิ่นหูจักก้อนหมู่ผู้เพิ่นไปเอามาไว้เสี่ยงไว้เพิ่นฝันว่าได้กินลาบกินก้อยพร้อม อ่าศูนย์หกกับแปดสามนี่แม่นบ่
แม่นครับ
บ่ได้กลับแม่นบ่ครับ
บอกลับ
อ่าพี่ซื้อมาบ่ได้กลับแม่นบ่
บอกกลับเลย
อ้าว ตรงๆเลยพี่น้อง
ตรงตรง
ตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อืม เอาเอาเป็นจังไดกะ รอสามตัวเนาะพี่เนาะ
รอสามตัวครับ
เอารอสาม
ประมาณประมาณวันที่สิบหรือสิบเอ็ด
อ่าอ่าจังอ่านั่น
จังจังเอาจังเอาชุดสามตัวบน
แต่ว่า อ่าครับผม ชุดนี้แก้มือมันบ่พี่ชุดนี้งวดนี้
สามตัวบนสองตัวบน แก้แก้มือครับเพิ่นขอแก้มือ
เออ
เพิ่นว่ามันสู้เราหกเอียงมากมายหลายๆอย่างอยู่ข้างใน
อ่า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 
ทั้งอันทั้งยากเนี่ยไอ้งาน
โอ้ เออ
พิธีหลายๆอย่าง
ครับผม เขาเจ้าเขามาสามงวดสี่งวดมันสามตัวตรงมัน
แม่น
เนาะ จะเสียดายให้
เพิ่น เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าพลาดเพิ่นก็
อ่า
บอกอยู่พลาด
อ่าอ่าอ่า
พลาดแฮง
เอา
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นงวดนี้เพิ่นสิบ่ขอปล่อยไว้ผมสิเพิ่นสิให้มันชัวร์ๆแล้วจั่งสิเอาออกมา
อ่า
ครับผม
โอ
เพิ่น้เพิ่นก็ท่าเพิ่นท่าท่านำสายผอก่อน
อ่ะ
แม่นครับเพราะว่างวดงวดว่างหันเฝ้าบ่ทันได้ประชุมกันพร้อม บ่ทันได้อะไรบ่ทัน้ได้บ่ทันได้
โอ
เอกสารบ่ทันแน่นอน
อ่าเอกสารมาให้แน่นอนติ
มันก็เลย บ่บ่บ่แล้ว บัดนี้ฟ้าวมาปล่อยปล่อยแล้วก็แล้วเลยแหละ
ถ้าจังได๋ก็ถ้าผอติ
เพราะว่า แม่นครับถ้าผอถ้าข้างในถ้า
โอ้โอ้
กรรมการข้างใน
ให้เพิ่นตกลงเป็นเอกสารก่อนจังซี่ติ
แม่นครับ
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามาจั่งซั้นเดะ
อ่าครับผม
ครับผมเราก็บ่รู้นำเพิ่นเพิ่นบอกมาแนวนี้เราก็บอกไปจั่งซี้
อ่าอ่า เฮาก็บอกต่อเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
อ่า
แต่ว่าขอให้เขาเถอะงวดนี้
อ่า
จั่งใดเพิ่นบอกว่าจั่งใดวันงวดนี้สิชัวร์แล้วจั่งสิเอาออกมา
อ่า โอ้มันใจจังจังเจียให้มาเพราะว่าเพิ่นก็ลงทุนคือกัน
แม่นครับ เพิ่นก็ลงทุนคือกัน
อืม
สองหางเหมือนเดิม
ครับผม
ครับผมครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
โชคดีครับโชคดี
เอามันหมานแห้งๆพี่น้องมันหมานแห้งๆเนาะเอาแคปหน้าจอ อืมแคปหน้าจอครับผมเนาะอ่ารับวงในเด้อพี่น้องเด้อศูนย์หกกับแปดสามเนาะแต่ว่าเลขฝันของคุณแม่เพิ่นอ่าบ่รู้ว่าจะเป็นบ่เป็นล่างผู้ใดมักตัวนี้เพื่อมันถือกันกับเลขความฝันก็นวลเลยพี่น้องเด้อเนาะเอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม